ครับก็ทดลองแล้วนะครับเจาะไปหลายรูอยู่เหมือนกันเจาะสบายครับสำหรับเจาะเหล็กใช้ดอก สิบสาม มิลนะฮะก็คิดว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็เจาะได้สบายมากเลยสวัสดีครับวันนี้ผมจะลองสว่านโรตารี่
เครื่องมือคู่ใจช่างทุก แข็งแรงทนทานไร้
นะครับมีลูกค้าถามมาหลายคนว่าสามารถเจาะเหล็กได้ไหมวันนี้ผมจะลองเจาะเหล็กให้ดูนะครับ maximum ที่เจาะได้คือใช้ดอก สิบสาม มิลวันนี้ผมจะลองแบบ maximum เลยนะครับ สิบสาม มิลให้ดูเจาะเหล็กก็เป็นเหล็กกล่องขนาด สี่คูณสอง นะครับหนา สอง มิลเดี๋ยวลองดูว่าเจาะได้ประมาณไหน
วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างทุกคน วอร์คราฟแข็งแรงทนทานไร้กังวล ครบในที่เดียวไม่ว่าจะงานไหนๆแค่มีวอร์คราฟก็สุขใจใช้ทุกงานทุกวัน วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างทุกคน วอร์คราฟแข็งแรงทนทานไร้
ครับก็ทดลองแล้วนะครับเจาะไปหลายรูอยู่เหมือนกันเจาะสบายครับสำหรับเจาะเหล็กใช้ดอก สิบสาม มิลนะฮะก็คิดว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็เจาะได้สบายมากเลยจัดเลยนะครับของไม่ต้องมีครับ Worcraft ครับ
วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน